นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพทีมบุคลากรหลักของศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพทีมบุคลากรหลักของศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินในการบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข โดยนางลักษมีการ สิริกาญจนชัยกุล หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวรายงาน ที่ห้องประชุมอาคารหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มีผู้รับผิดชอบงานจากโรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเข้าร่วมจำนวน 78 คน กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีจัดโครงการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุข จังหวัดกาญจนบุรีปีงบประมาณ 2568 เพื่อจัดการภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขของหน่วยงานระดับจังหวัดและระดับอำเภอ โดยมีศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขในการพัฒนาศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน เพื่อตอบโต้ภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุข จึงได้มีการทบทวนคำสั่งคณะทำงานตามระบบบัญชาการเหตุการณ์ภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขสำหรับทุกโรคและภัยสุขภาพ ทบทวนโครงสร้างระบบบัญชาการเหตุการณ์ และจัดตั้งทีมตระหนักรู้สถานการณ์ที่มีบทบาทหน้าที่ในการเฝ้าระวังติดตามและรายงานเหตุการณ์ตามเกณฑ์ของเหตุการณ์โรคและภัยสุขภาพ ซึ่งมีการจัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์พื้นฐานและองค์ความรู้ของบุคลากร ในการปฏิบัติงานตามภารกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อรองรับการเปิดศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน และเตรียมความพร้อมสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ